กัสไปโรงเรียน แล้ว กัสไปโรงเรียน ฟลอร่าและดอร่าไปโรงเรียน อันนี้พี่ฟอร์ดเหรอคะ ตัวเล็กๆใส่เสื้อสีฟ้า กัสยังเล็กเกินไปเขาต้องอยู่ที่บ้าน กัสเล่นกับของเล่นมากมาย ฟลอร่าและดอร่าเล่นกับกัสหลังกลับจากโรงเรียน วันต่อมาฟลอร่าและดอร่าไปโรงเรียนอีกแล้ว กัสรู้สึกเศร้า ดอร่าและฟลอร่าไปโรงเรียนกับพ่อในวันถัดไปด้วย แม่เมื่อไรผมจะไปโรงเรียนได้ครับ ลูกยังเล็กเกินไปจ้ะ กัสอยู่บ้านอีกแล้วเขารู้สึกเศร้า แต่ในที่สุดกัสก็ได้ไปโรงเรียน ฉันอยู่ที่โรงเรียนแล้วตอนนี้ฉันโตแล้ว อ้าวเปิดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง สนใจแล้วค่ะ คำศัพท์จากเนื้อเรื่องพ่อ ดอร่า ฟลอร่า กัส บ้านแม่ โรงเรียนของเล่น มีภาพรับปริญญาด้วยนะคะ ก็มีภาพ เล่นจากเพื่อนก็มีนะ นี่ มีแบบนี้ด้วยนะ อันไหนพี่ฟอร์ดอยู่ไหนนะ พี่ฟอร์ดอยู่ตรงไหนนะ มีหนูหรือเปล่าอยู่ในนี้ ไหนมีพี่ฟุกกับพี่ฟอร์ดไหม ไหนดูซิ หน้าต่อไปคืออะไร นี่ไง ไหนแม่กับน้องฟอร์ดอันนี้แม่กับน้องฟอร์ด อันนี้พี่ฟุก อันนี้พี่ฟุกอันนี้แม่กับน้องฟอร์ด อันนี้พี่ฟุกกับพี่โจ๊ก อันนี้พี่โชคพี่โชคด้วย อันนี้พ่อ คนนี้คือพ่อคนนี้คือพี่โชคโอเคไหม โอเคไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบเหรอลูกโอ้มีรถคันนี้ด้วยของน้องฟอร์ดด้วย มีพี่โชคแล้วก็มีตุ๊กตาด้วย ชอบไหม ชอบไหมคะ สนใจอะไร นี่เหรอ ตุ๊กตาหมีตัวนี้ของน้องฟอร์ดนะคะ น้องฟอร์ดนะคะ เฮ้ย น้องฟอร์ดหรือเปล่ากับพี่โชค ใช่ไหม หรือว่าอันนี้พี่ฟกด้วย ชอบไหมคะ จบแล้วค่ะ จบแล้วจ้ะ เอาอีกไหม เอาเรื่องอื่นไหม สนใจ
อะไร อีคลานได้แต่ลูกยกขาสูงปานนั้น
ซูม พี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ด บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ